สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ อ่าผมอยู่คลองหนึ่งนะครับ หมู่บ้าน JSP นะครับ จะเป็นตึกพาณิชย์นะครับ ออกมาเน้นขายออนไลน์นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมเคยทำเอาไว้ให้ครั้งหนึ่ง เมื่อน่าจะ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ อยู่ใน Facebook เอ้ยอยู่ในอยู่ในเพจนะครับว่าแจ็ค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 ใหม่กับแจ็คเก่าแตกต่างตรงไหนนะครับ ตอนนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ พอดีผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน ตอนนี้เดือนเดือนเจ็ดนะครับ สองห้าหกห้านะครับ บริษัทเปลี่ยนแปลงสินค้านะครับ สินค้านะ รุ่นคลาสสิกนะครับ คลาสสิกก็จะมี All Star All Star ก็ดำขาวกลมใช่ไหม แล้วมีหุ้มข้อไม่หุ้มข้อนะครับ สามสีนะครับ แล้วก็ Run Star Run Star ก็ทั้งหุ้มทั้งไม่หุ้มนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็หุ้มข้ออ่าหุ้มข้อบอกไปแล้ว แจ็คนะครับ แจ็คผมยังไม่เห็นนะ แจ็คยังไม่เห็นไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ แจ็คผ้ากับแจ็คหนังยังไม่เห็นนะครับ ก็มีแค่นี้ที่เป็นคลาสสิกนะครับ นอกนั้นก็ผลิตรอบเดียว ผมเอาคลาสสิกก่อนนะ กล่องนะครับ กล่องเหมือนเดิม ป้ายเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันนะครับ นะครับ เหมือนกันนะครับ กระดาษ กระดาษห่อก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ พอดีว่าเพิ่งได้มากำลังจะแพ็คของแล้วจับจับดูเฮ้ยมันเปลี่ยน มันไม่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมต้องบอกไว้ก่อนว่า เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าถามว่าทำไม พอลูก พอลูกค้าจะซื้อคลาสสิกอะไรพวกเนี้ย ซื้อประจำอยู่แล้วใช่ไหม บางคนพังไปก็ซื้อใหม่อะไรเงี้ย เฮ้ยทำไมไม่ ทำไมไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ได้มาใหม่นะครับ อันนี้ได้ อันนี้ อันนี้สต็อกเก่านะครับ คือจริงๆแล้วมันเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แตกต่าง แตกต่างอย่างเดียวนะครับ แตกต่างอย่างเดียวนะครับ ป้ายเป้ยเหมือนกันนะครับ คือเท่าที่ผมดูนะ ผมก็จะบอกลูกค้า ป้าย ป้ายลงป้ายลิ้นอะไรพวกนี้ คือเหมือนเดิม พื้นก็เหมือนเดิมนะครับ แตกต่างที่มันดีขึ้นนะครับ ในราคาเดิมนะครับ ก็ตัวเดิมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูกค้า รุ่นคลาสสิก ใครที่ใส่อยู่ก็ลอง ก็ลองดูนะครับ ตัวเดิมก็จะเป็นแบบนี้ ผ้า ผ้าชั้นนอก ผ้าชั้นในนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่ ที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้ให้ว่า เจ็ดสิบ กับตัวนี้แตกต่างตรงไหน ตัวนี้มันจะบางนะครับ คือพื้นจะบางนะครับ เห็นไหมลูกค้าเห็นนิ้วผมฝั่งนี้ไหม เห็นไหมเนี่ยคือพื้นมันบางนะครับ แตกต่างตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรซับในแล้วกันผมเรียกซับในนะครับ ซับในนะครับ ไม่เห็นเห็นไหมลูกค้าไม่เห็นละไม่เห็น เนี่ยไม่เห็นนิ้วผมละ เห็นไหมอันนี้เห็นนิ้วผมนะครับ บริษัทเปลี่ยนแปลงตรงนี้เพิ่มขึ้นมาให้มันดีขึ้น มันจะเป็นซับในที่นิ่มขึ้นนะครับ ใครที่ได้รันสตาร์ไปแล้วเดือนนี้เดือนเจ็ดเนี่ย ได้หมดเลยทุกคนนะครับ ได้ทุกคนบางคนถามว่าบางคนบอกพี่ผมได้รอบที่แล้วกับรอบนี้ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า บริษัทเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะครับก็ จริงๆก็สมควรเปลี่ยนนะเพราะว่าราคามันขึ้น แต่ก็แบบเดิมอยู่มันก็ไม่ work นะก็ต้องเปลี่ยนให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับสำหรับผู้บริโภคนะ ราคาขึ้นก็ต้องเปลี่ยนอะไรให้มันดีขึ้น <laughs> อ่าประมาณนี้นะครับคือมันจะนิ่มมันจะนิ่มๆนะครับมันจะนิ่มๆ คือเปลี่ยนทั้งหมดเลยข้างในทั้งหมดเลย ลิ้นก็เปลี่ยนนะครับ ลิ้นก็เป็นนวมเหมือนกันนะครับเป็นนวมหมดเลยนะครับ คือบางทีต้องทำไว้นะเพราะว่า มานั่งอธิบายอะไรเงี้ยคือบางทีก็การพิมพ์เนี่ยผมผมบอกเลยนะการพิมพ์เนี่ยมันทำให้คนไม่เข้าใจนะผมบอกเลยบางทีพิมพ์อีกอย่างคิดไปอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ คือเดิมๆเลยนะครับ ก็เป็นผ้ามาแปะทับทับข้างใน เอาผ้าตัวนี้ออกนะครับเอานวมนี้มาใส่แทนนะครับ คือตอนนี้มันเป็นสีครีมเห็นไหมลูกค้าสีครีมแต่ในสีขาวนะครับผมไม่รู้ว่าสีขาวล็อตใหม่จะเป็นครีมจะเป็นครีมแบบนี้หรือว่าเป็นขาวเป็นเป็นผ้าสีขาวแบบแบบเป็นนวมนะครับ คือผมยังไม่ได้ของนะผมก็เลยเอาแค่ตัวนี้มาเทียบก่อนว่ามันแตกต่างกันตรงนี้นะครับกล่องเหมือนเดิมรูปทรงเหมือนเดิมนะครับประเทศลูกค้าไม่ต้องสนใจนะ body มันคือมัน body คลาสสิกประเทศไหนกันมันก็คือ body เดียวกันนะครับอย่าสนใจประเทศนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวคือสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วนะครับว่าคือบางคนถามว่า ประเทศอะไรประเทศอันนี้ประเทศอะไรอันนี้ประเทศอะไรอันนี้อย่างเงี้ยคือไม่ต้องสนใจหรอกครับจริงๆ บางคนคือบางคนถามเพราะกลัวนะครับ คือลูกค้าเนี่ย ผมบอกตรงนี้นะ นอกเรื่องนิดนึง กล่องรองเท้าใหญ่ๆอย่างเงี้ย รองเท้าใหญ่ๆอย่างเงี้ย ลูกค้ามันยังปลอมได้ แล้วลูกค้าคิดหรอป้ายแค่เนี้ย นิ้วโป้งแค่เนี้ยมันจะไม่ปลอม ใช่ไหมครับ อ่ะพอ เดี๋ยว เดี๋ยวยาว อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ คือการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นนะครับ ให้มันสมกับราคาราคานะ ผมว่าโอเคเนี่ย มันจะเป็นนวมนิ่มๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครได้ของ เพราะว่าของมันเพิ่งมา นะครับ ตัวล็อตใหม่เพิ่งมา ผมได้ ผมเพิ่งได้มานะครับ แจ็คได้มาแล้วแต่ยังไม่เห็น จะไม่เห็น ยังไม่เห็นนะ ผมยังไม่ได้ไปรื้อข้างบนนะ อ่า ต่อมานะครับ อ่า รันสตาร์ รันสตาร์นะครับ กล่องเดิม ป้ายเดิม โลโก้ฟอนต์เดิมเหมือนเดิมนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ โลโก้ดาว โลโก้ดาวเหมือนกันนะครับ กระดาษห่อก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ใหม่ อันนี้เก่านะครับ ก็เหมือนกับ All Star เมื่อกี้นี้นะครับ เหมือนกับ All Star เมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือภายนอกเนี่ย ภายนอกเนี่ย ภายนอกเนี่ย ผ้าเหมือนเดิมนะครับ ผ้าเหมือนเดิม วัสดุ วัสดุเดิมนะครับ แค่รันสตาร์ก็ขึ้นนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะ ขึ้นสองร้อยเลยลูกค้า ครั้งแรกที่มาเลยอ่ะ สอง สาม ตัว ตัวไฮเนี่ย สามพันสอง ผมจำได้ ตัวโลเนี่ย สองพันเก้า นะครับ ทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสียลูกค้า อ่า ข้างในพื้น ข้างในพื้นแกะไม่ได้เหมือนกัน อันนี้คือตัวเก่านะครับ อันนี้คือตัวเก่า อันนี้คือตัวใหม่นะครับ ก็ฟอนต์เดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ก็แค่เปลี่ยน อ่ะ นี่ผ้าข้างในนะครับ อันนี้ผ้าข้างในนะครับ ผ้าข้างในก็เหมือนออสตานะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ เป็นผ้าธรรมดานะครับ ไอ้ป้ายโลโก้นี้มีข้างเดียวอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีสองข้างนะครับ เจ็ดศูนย์ก็มีข้างเดียวนะครับ ข้าง ข้างขวานะครับ มันเอาไว้ให้เขียนชื่อนะครับ name นะครับ ก็คือเขียนชื่อของเรานะครับ เวลาของหายอะไรเงี้ย เหมือนเวลารองเท้านักเรียนอะ ใส่ไปโรงเรียนแล้วถอด ก็คือเขียนชื่อเอาไว้นะครับ อ่า ลูกค้านวมนะครับ มันจะเป็นนวมนิ่มๆเลยเห็นไหม เนี่ยนิ่มๆเลยนะครับ หมดเลยทั้งแผ่นเลยนะครับ ทั้งข้างในหมดหมดเลยนะครับ มันจะเป็นนวมๆนะครับ ดูอย่างนี้ยังง่าย <coughs> อ่ะ อย่างเงี้ย เป็นบางๆเลยนะครับ อันนี้เป็นนวมนิ่มๆมาเลยนะครับ เป็นนวมนิ่มๆมาเลยนะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดี ข้อดีคือมันนิ่ม มันใส่แล้วแบบ คือมันมันนิ่มแล้วมันแบบมันมันดูแบบว่าเออเฮ้ย มันดูดีขึ้นนะครับ อันนี้มันคือแบบ เนิบเนิบแบบไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อข้อดีนะครับก็คือได้นิ่มนะครับ ใส่แล้วดูดีขึ้นนะครับ ข้อเสียคือ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นโฟมที่หนาใช่ไหมครับ ลูกค้ามันอมน้ำเวลาลูกค้าซักแล้วต้องรอต้องรอแห้งนานมากนะครับ ผมว่าเพราะมันอยู่ข้างในไม่ได้อยู่ข้างนอกนะครับ ต้อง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 พึงต้องพึงลมนานขึ้นนะครับ ตัวเนี้ยแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะครับ เพราะเป็นผ้าชั้นเดียวนะครับ อ่ะก็ รอบนี้นะครับ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย เท่ากันนะครับ สามพันห้าร้อย เท่ากันนะครับ ราคาเท่ากันแค่เปลี่ยนแปลงตัวนี้ขึ้นมานะครับ เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะครับ ไม่ได้แย่ลงนะครับ ผมว่าก็โอเค รุ่นคลาสสิกนะครับ ผมย้ำนะครับ คลาสสิกคือ All Star เดี๋ยวผมลงรูปไปให้ All Star ดำขาวกลมนะครับ หุ้มข้อไม่หุ้มข้อนะครับ นี่คือรุ่นคลาสสิกที่ผลิตตลอด Run Star หุ้มข้อไม่หุ้มข้อ Move Motion ไอตัวพื้นสูงนะสามรุ่นนะครับ ผลิตตลอดคือ สี่ห้า เดือนผลิตรอบหนึ่งนะครับ บางคนก็จองกันล่วงหน้า สาม เดือนเลยนะครับ ของมาก็แพ็คของหมดวันภายในวันเดียว แต่ละสาขาก็มีลูกค้าประจำจองกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายังไงของก็ไม่พอยังไงนะครับ ของก็ไม่พออยู่ดี แล้วก็ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยมีดำ มีเหลืองนะครับ ขาวครีมสี่สี แต่ผมยังไม่เห็นของนะ เจ็ดสิบ เนี่ยก็เหมือนกัน สี่ห้า เดือนผลิตรอบเดียว รอบรอบหนึ่งก็จะเปลี่ยนวนไปอย่างเงี้ยนะครับ เดือนเจ็ด เดือนสิบ เดือนสิบ สิบ สิบเอ็ด เดือนสิบสอง แล้วก็เดือนสี่ แล้วก็วนมาเดือนเจ็ดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เดือนสิบ วนอยู่ประมาณนี้นะครับ สินค้าใหม่ๆนะครับ ทุกอันนี้คือผมไม่ได้พูดถึงว่าผมคนเดียวนะ ทุกช็อปเลยในประเทศไทยนะครับ ลูกสินค้าใหม่ๆก็จะมาประมาณนี้ เดือนเจ็ดนะครับ เดือนเจ็ด แล้วก็เดือนสิบนะครับ เดือนสิบ แล้วก็เดือนสิบสอง แล้วก็เดือนสี่นะครับ ที่ของใหม่ๆจะเข้ามานะครับ ประมาณนั้นลูกค้าสนใจแบบใหม่ก็พยายามดูเดือนที่ผมบอกเอาไว้ให้นะครับ ก็พยายามดูหน้าเพจของแต่ละร้านนะครับ สินค้าใหม่ก็แต่ละร้านก็จะลงไว้หน้าเพจเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ลูกค้า ฝากไว้แค่นี้ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่คือผมบอกผมบอกเอาไว้เพราะว่าบางทีลูกค้าได้ของไปอ่ะจะต้องมานั่งพิมพ์ว่าอันอย่างนี้เป็นอย่างนี้ของเก่าเป็นอย่างนี้ของใหม่เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยคืออาจจะไม่เข้าใจก็ทำ YouTube ซะเลยนะครับ สรุปนะครับกล่องเหมือนเดิม ป้ายเหมือนเดิม หน้ากล่องนะครับ ตัวผ้าเหมือนเดิม พื้นทุกอย่างเหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ แตกต่างกันที่นวมข้างในเท่านั้นเพิ่มนวมขึ้นมาเพิ่มนวม เพิ่มนวมขึ้นมาเพื่อให้มันดีขึ้นแค่นั้นเองนะครับ อ่ะก็ร้านกรนะครับ มีอะไร ข่าวสารอะไรแปลกๆใหม่ๆผมก็จะลงเอาไว้ให้ใน YouTube นะครับ ฝากเพจด้วยนะครับ ร้านกรนะครับ สวัสดีครับ